สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่องเอิร์นไดเม่ channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดความจริง ว่าแท้จริงแล้วเราสองคนเป็นอะไรกัน เพราะว่าหน้าตาเราเหมือนกันมาก และทุกคนก็คิดว่าเราเป็นเนื้อคู่อะไรกันใช่ไหม
ไม่จริงไม่ใช่เว้ย
แต่
เราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันนะครับอ้าวงงอะสิแสดงว่าเราโกหก FC มาตลอด
ไม่ได้โกหก FC คิดไปเอง
นั่นแหละ FC นั่นแหละ F นั่นแหละโกหก FC มาตลอดมีน้องหลายคนว่าทำไมพี่ๆหน้าเหมือนกันจังมันเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือเราคือพี่น้องกันนะครับไม่ได้เป็นแฟนกันมานะครับผม
ค่ะ
ไหนอันนี้ผมจะแนะนำน้องให้ผมนะครับนี่น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอิญค่ะ เป็นน้องสาวของคิวค่ะ เอิญ21 ปี
ครับส่วนตัวผมชื่อคิวนะครับอายุ 22 ปีครับผมเป็นพี่ชายของเอิญนะครับอันนี้น้องสาวผมจริงๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมกอดให้ดูเลยน้องสาวผมจริงครับไม่เคยไม่ถือสาอะไรกันครับ ไม่เคยถือสาอะไรกันครับเนี่ยตก
เขาก็เป็นพี่ชายที่เล่นกับเอิญได้ทุกเรื่องนะคะคิ
お前はもう死んでいる。何？
วก็เป็นพี่ชายอุ้ยคิวบอกนู่น
โอ้น้องสาวผมโหดมากเลยครับพี่
เขาก็เป็นพี่ชายที่เล่นกับเอิญได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะปรึกษาอะไรได้ตลอดวันนี้เราก็ได้มาบอกความจริงแล้วว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับผม อ่ะ ถ้ายังไม่เชื่อนะเดี๋ยวเราไปดูกิจวัตรประจำวันเลยว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่าไปดูกันเลย ตอนนี้ผมก็รอน้องสาวผมแต่งตัวอยู่นะครับนี่ กว่าจะออกมาได้กว่าจะเสด็จออกมาได้ นานเหลือเกินปะโถน้องสาวนี่แต่งตัวนานนานน้องสาวเนี่ย
อะไรคะพี่
เสร็จยังครับน้องสาว
เสร็จแล้วคิว
พี่รอนานแล้วนะ
พูดดีๆก็ได้ไม่ต้องพูดน้องสาวพี่สาวเราก็พูดเอิญคิว
ไม่เราต้องเรียกว่าน้องสาวน้องสาวของผมนะครับ
แหมอีตอนไม่บอกความจริงอ่ะพูดมึงกูพอตอนนี้ต้องชมน้องสาว
อะไรปกติเขาไม่เคยพูดมึงกูเขาบอกว่า daddy น้องสาวก็อย่างนี้แหละน้องสาวผมน่ารักไหมทุกคนปกติมันจะดุใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นคนอย่างนี้มันน่ารักจะตาย
จีบได้ค่ะจีบได้จีบได้ค่ะหนูโสด
คืบเลยอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเราเป็นพี่ชายก็คือปกป้องน้องสาวเฉยๆไม่มีอะไรครับใครที่จะมาจีบน้องสาวผมก็ผ่านมือผมทุกคนนะบอกเลย
จีบได้ค่ะจีบได้
ยังคืบหน้าเลย
โสดค่ะโสด
ไป ละ
โสดค่ะโสด
โสดก็โสดผมก็โสดนะครับจีบได้
พี่จะพาหนูไปไหนหรอคะ
อ่ะ
พี่จะพาหนูไปไหน
พี่จะพาน้องไปเที่ยวครับผม น้องสาวอยากไปที่ไหนเหรอครับ
โอ้ ไม่เห็นอยากไปไหนเลย
ทำไมอะครับ
วันนี้พี่อารมณ์ดีแปลกๆไปอยู่ๆก็ให้น้องไปพาน้องไปเที่ยว
ปกติก็พาน้องไปเที่ยวทุกวัน
โหพี่ถ้าพี่คิด
หมายถึงว่าน้องคนอื่นนะ เอ้า
จะโดน
น้องตบพี่ได้ไงอ่ะ
อ๋อหนูขอโทษค่ะพี่
เราเป็นพี่น้องกันนะ
หนูลืมตัว
เรามีทั้งน้องโดนัทน้องโอ้โหน้องกิฟซี่น้อง อะไรอีกอ่ะน้องส้มจี๊ดโอ้โห
พี่อย่าเยอะมากนะระวังแฟนพี่หึงตายห่าเลยนะพี่
แฟนพี่มีครับพี่โสด เอาอะไรเราเป็นพี่น้องเธอจะมาหึงอะไรอ่ะ
พี่ หนูจะพูดว่า
อะไร
ถ้าพี่คิดกับหนูแค่พี่น้องขอร้องพี่อย่าพาหนูไปเที่ยวบ่อย
ทำไมอ่ะ ก็ ตอนนี้สถานะเป็นพี่น้องไงแต่อนาคตมันก็ไม่แน่
บ้า
อาจจะ
บ้าเหรอ
อันนี้ก็ได้เขาว่าพี่น้องอาจจะท้องเดียวอาจจะท้องด้วยกันก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
อะไร พี่ไม่ได้นะพี่น้องกันน่ะ มันผิดศีลธรรมอันดีงามของชาติตระกูลเหล่ามวลชนของคนไทยเรานะเขาบอกว่าการที่เราเป็นพี่น้องกันไม่สามารถที่จะมาเป็นผัวเมียหรือญาติพี่น้องกันได้คนที่เป็นญาติพี่น้องกันน่ะห้ามเป็นแฟนกันเลยนะหรือว่าเป็นพี่น้องกันก็ห้ามเป็นแฟนกันเพราะมันผิดศีลธรรมอันดีงามที่ตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาเนิ่นเนินกลับมาเธอจะมาคิดพี่จะมาคิดอะไรกับน้องแบบนี้ไม่ได้นะพี่
อะไร อันนี้ พี่ไม่ได้คิดกับน้องแบบนี้
หมายแล้วหมายความว่ายังไง
พี่คิดกับน้องแค่เป็นพี่น้องรักกันปกติไง
อ๋อ
แต่ถ้าคิดกับน้องคนอื่นอ่ะมีเมียคิดเป็นเมียเลย
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะไปคิดกับน้องคนอื่นผู้หญิงคน่อื่น
ใช เพราะว่าน้องคนนั้นไม่ได้เป็นเกี่ยวกับญาติพี่ไงเข้าใจป่ะ อย่าคิดอย่างนั้นอย่างนั้น <laughs> ผมโสดนะครับผมจีบได้ครับตอนนี้ผมโสดมากเลย
เดี๋ยวจะโดน เอิญก็โสดนะคะ
ผมก็กระทืบเลย
อะไรพี่
เปล่าผมจะกระทืบไปคนข้างหน้ามันขับรถไม่ดี
อ๋อเหรอแล้วไป
ไม่มีอะไร
พี่ขางั้นเดี๋ยวเราไปเซียเนาะพี่หนู
ใช
พี่ขาวันนี้พี่เลี้ยงกับข้าวหนูใช่ไหมคะ
่ อยากเซียหรืออยากเซิร์งอะน้อง
พี่คะ
ไปเป็น
พี่ นี่ละเอ้ย
เอ้ยเราพี่น้องกันนะแก
คิว ขอโทษค่ะงั้นโอเคงั้นเราไปเจอกันที่เซียเลยนะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่เซียรังสิตแล้วนะครับผมนี่
ใช่ ฝากดูแลรถของเราด้วยนะคะ
ได้ครับ
เฮ้ยคิว
อะไร
พี่ขาฝุ่นมันเยอะนะคะ
เอาปิดแมสนะฝุ่นเยอะ
ไม่อะพึ่งฝุ่นมันเยอะพี่ดูแลตัวเองด้วยนะไม่ใช่หมอแต่เป็นได้แค่พี่น้อง
ทำไมหรอ ทำไม
君の虜になってしまえばきっと。
พูดอะไร
อ้าว
พูดอะไรไปซื้อของแล้ว
ก็ไม่ได้หมอแต่เป็นได้แค่พี่น้องไง
จ้าไปซื้อของ
ผิดตรงไหน
ไปเดินไปซื้อของ ว่าไงน้องน้องขึ้นไปไหนครับ
ฮะ
น้องขึ้นไปไหนครับ
ไปข้างบนพี่
แล้วทำไมมันช้าจังเลยครับเนี่ยดูมันเคลื่อนผมแค่นี้เอง
ดู
มันเคลื่อนแค่นี้เองอ่ะ
<laughs> ทุกคนคือบันไดแบบเคลื่อนช้ามาก
ใส่แมสเราอยู่ห้างใส่แมส
ไม่มีคนเลยที่รัก
เอาก็จริงอยู่ไม่มีคนเลย
มันอยู่ข้างๆเสียไม่มีคนเราเลยถอดแมสออกไม่ผิดใช่ไหม
โอเคโอเค ปิดก่อนดีกว่าปิดก่อนดีกว่าถึงจะอยู่ตรงไหนก็ปิดเถอะเนาะ
เออที่รักขา
เอ้ยที่รักอะไรเราเป็นพี่น้อง
เอ้ย
ว่าไงครับน้อง
พี่ขา
ครับ
บันไดเนี้ยก็เหมือน
อ่า คุณรอตั้งนานไม่ถึงอีกที
บันไดอันเนี้ยมันเลื่อนช้าๆก็เหมือนกับความรักของเรา
เกี่ยวอะไรกันวะ
เอ้าก็ความรักของเรามันก็เหมือนกับพี่น้องของเราอยู่ตอนนี้อะค่ะ
งงอยู่นะไป ไปขึ้นเดิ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 น ทุกคนผมมีอะไรเล่นแล้วไป เอ้ยลิง เดินอยู่ไหนวะ เดินอยู่นี่ทุกคน
<laughs>
โอ้ยน้องเล่นแรงอ่ะน้อง
พี่เล่นอะไรเนี่ย
อะไรน้องน้องเป็นไรเนี่ย
พี่มาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอีกล่ะทีเนี้ย
พี่หันนึกถึงความรู้สึกของน้องบ้าง
เอาโอ้โอ
น้อง้อ่ะ
น้องรักพี่นะ
ก็มีจิตใจที่เบาบางอันบริสุทธิ์
อ่า
พี่เลิกเล่นแบบนี้นะ
ได้ครับพี่ขอโทษนะน้อง
ค่ะตอนนี้น้องหิวมากพี่พาน้องไปกินได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับได้ผมไม่เล่นแล้วครับ เอาละน้องมาห้างก็มีคนถ่ายรูปด้วย <laughs> ถ่ายรูปกันด้วยน่ารักที่สุดเลย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับดาดี
ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนมันเป็นก๋วยเตี๋ยวของโปรด
เอ้ยไม่ต้องปิดปิดไว้ปิดไว้ไม่ต้องเปิด
เอาทำไมอ่ะก็เรามานั่งกินไง
เอ้ยไม่ได้ต้องปิดไว้ก่อนเวลากินแล้วก็จะกินอย่างนี้แหละเพราะว่าอยู่ข้างนอกไง
เธอจะให้เขากินยังไงเธอจะให้เขากินอย่างนี้เหรอ
ใช่กินอย่างนี้เลยเดี๋ยวเขาจะตัดตรงนี้ออกให้
นี่เหรอ พี่ทำกับน้องเกินไปป่ะ
เอาพี่เป็นห่วงน้องอ่ะ ทำไมเหรอพี่ก็เป็นห่วงน้องเฉยๆอ่ะน้องเขินอะไรพี่หรือเปล่า
ไม่ได้เขิน
เพราะว่ายังไงเราก็เป็นได้แค่พี่น้องอยู่ดีอ่ะ
อะไรเป็นแค่พี่น้องเราก็เป็นแค่พี่น้องเธอจะมาจีบเราไม่ได้นะเว้ย
เอ้ยไม่เราไม่ได้จีบ
เราเป็นพ่อแม่เดียวกันไม่ใช่หรอ
เอ อไม่พี่ไม่ได้จีบน้องพี่ไม่ได้จีบน้องเลย
เธออย่ามาพูดอะไร
พี่แค่เป็นห่วงน้อง
君の虜にな
เธออย่ามาพูดอะไรแบบนั้นนะเธอมันไม่น่ารักเอาซะเลย
ไม่มีอะไร ปิดไว้ปิดไว้
เอาทำไมเราอยากถอดแมสอ่ะ
นี่เรากับข้าวเรามาแล้ว
นี่ทุกคนดูขอบคุณค่ะนี่
นอ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้น
เส้นปลาเหรอ
ดู
ไหนขอดูดิเฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาโคตรมหัศจรรย์นะครับน้อง
เอ้างั้นก็ถอดแมสได้แล้วสิ
ถอดได้แล้ว
นี่ทุกคนค่ะเป็นของโปรดของเอิร์นเลยนะพี่วันนี้พี่เลี้ยงน้องใช่ไหม
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวพี่เอาตังค์น้องจ่ายนะ
แล้วน้อง
พี่เลี้ยงน้อง
เป็นพี่ภาษาอะไรอะทำไมไม่รู้จักเลี้ยงอะทำไมต้องให้น้องออกตลอด
น้องก็มีตังค์น้องอะพี่ให้ตังค์น้องตลอดนะน้อง แม่
นี่ทุกคนเราจะกินให้ทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาเหรอโอ้โหอะไรกินดิ เป็นไงบ้าง มันเป็นเส้นปลานะถ้าเขาเรียกที่เนี่ย มันเป็นทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะเป็นเส้นลูกชิ้นใช่ปะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ไม่ได้ปรุงเลยเนี่ย
ก็ร้านของโปรดเอิญ
เหรอ
เวลาเอิญมาเซียที่ไรอ่ะเอิญต้องมากินลูกชิ้นร้านนี้
อ๋อเหรอน้อง เดี๋ยววันหน้าพี่พาน้องมาไปบ่อยๆนะ
น้องคนไหนอ๋อ
ก็มีน้องหลายคนอยู่อ่ะ
เดี๋ยวมึงจะโดนตีนกู
เอาเฮ้ยเองเป็นน้องนะ
เฮ้ยขอโทษค่ะพี่หนูขอโทษ
เองเป็นน้องเนี่ยนะน้องโห ทำไมน้อง
<laughs> วันนี้เป็นวันของมึงเฉยๆคิว
ผมโสดนะผมจีบได้นะครับ
เอิญก็โสดเหมือนกันนะคะอายุ21ปีโสดไม่มีแฟนไม่มีคนคุยสถานะว่าง
ขนาดนั้นเชียว
ยังไม่เปิดซิงนะคะ
เดี๋ยวทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง นี่นะครับผมมาได้แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเรามาป้อนน้องสาวกันดีกว่านะ
ฮะ
แล้วน้องสาว กินอร่อยไหม
ร้อน
ลูกสาวน้องสาวผมอร่อยมากเลยดูหน้าสิ
ร้อนลิ้นคิว ทำไมไม่เป่าให้เขาอ่ะ เอ้ยทำไมไม่เป่าให้น้องอ่ะ
เอาเมื่อกี้เขาได้ไงเราเป็นพี่น้องกันนี่เราโสดอยู่นะตอนนี้เราโสดอยู่นะ
เออกูก็โสดมึงก็โสดแฟร์
เออเราก็โสดเราก็โสดเหมือนกัน
ก็แฟร์ไง
เอาไหม ก็แฟร์ก็แฟร์ไงแล้วไง
ก็ทุกคนคะ ทำดีแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง
ทำดีอะไรฮะทำดีอะไรบ่นอะไร
ทุกวันนี้เอิญถามจริงๆเอิญไม่เคยทำดีให้แก่คิวเลยเหรอ
บ่น ฮะ
ทุกวันนี้เอิญไม่เคยทำดีให้แก่เธอเลยเหรอ
เอาเป็นอะไรเออเป็นพี่น้องเออเป็นอะไรเปล่า
ความพยายามมากพออะแต่สุดท้ายเธอก็เห็นแค่เราเป็นพี่น้องอะพยายามแทบตายอะ
ก็แค่พี่น้องไงตอนนั้นเขาไปหาน้องคนนั้นเขาบอกว่าเป็นพี่น้อง
โดนเสียบตามึงอยากเคยโดนเสียบตาไหม อย่ามาเยอะนะคะพี่ขา
อะไรจ้ะไงน้องสาวไงจ้ะน้องสาว
นะคะพี่ อย่ามารังแกอย่างนี้นะถึงจะเป็นพี่น้องกันก็อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้ อย่าเด้อ
โอเคกินก่อนดีกว่า น้องซื้ออะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะมาซื้ออะไร
มาซื้อเสื้อผ้าให้หลานราคาถูกมากเลยอะพี่
อ๋อ นี่น้องเห็นนี่ปะร้านข้างๆปะ
เออร้านแว่นทำไมหรอ
พี่มาที่นี่บ่อยมากเลยนะ
เอาทำไมถึงมาบ่อยมาหาใครกิ๊กหรอมาหากิ๊กหรอกิ๊กชื่ออะไรบ้านเขาอยู่ที่ไหนพ่อแม่มันอยู่ที่ไหนด้วย
เอ้ยฟังก่อน อยากรู้ไหม ว่าทำไมอยากรู้ว่าทำไม
ทำไม
พี่อ่ะถึงพี่จะมาตัดแว่นอีกสักกี่เลนน้องก็ยังไม่ชัดเจนกับพี่อยู่ดี
อะไรเราเป็นพี่น้องกันว่า
ก็พี่น้องไง
ทำไมเราต้องชัดเจนต่อกันล่ะเธอ
ไม่ก็ชัดเจนก็คือหมายถึงว่า
เธอจะมาจีบเราเหรอพี่จะมาจีบน้องเหรอไม่นะมันไม่ได้มันผิดศีลธรรมอันดีงามของครอบครัวเรานะ
ไม่ ไม่ใช่ ไปไกลละ
มันผิดกันต่อตระกูลครอบครัวเราเธอจะมาจีบน้องไม่ได้นะพี่มาจีบน้องสาวคนนี้ไม่ได้นะถึง
ไปไกลละ พี่ไม่ได้จีบน้องมาถึงชัดเจนอ่ะ
น้องรู้ว่าน้องเป็นคนสวย
ชัดเจนหมายถึงว่า จะกลับบ้านหรือยังเห็นน้องแบบว่าอ้ำอึ้งไม่พูดสักที
อ่ะเราจะต้องไปตลาดก่อนเนาะ
เออโอเค
ตอนนี้หนูขอเลือกเสื้อผ้าให้หลานก่อนนะคะ
ครับ เร็วๆนะน้องเดี๋ยวอันนี้พี่เหมาให้น้องเลยเดี๋ยวพี่สั่งให้ลูกน้องพี่เก็บไปที่บ้านให้ไปเดี๋ยวเราซื้ออะไรต่อ
อุ้ยพี่มันสูงพี่รอผมด้วย
สูงอะไรเยอะแค่นี้เอง
ไม่มันสูงน้องกลัวความสูงค่ะพี่
พูดอะไร อ๋อเดี๋ยวพี่ดูแลน้องเองนะไม่ต้องกลัวนะเนี่ย สูงไหมล่ะไม่เห็นสูงไหนเลย แค่นี้เอง
สูง พี
สูงไหม่
ขา
เฮ้ย
คิวบอกฮานี่นะคิวฟัง
เฮ้ย อะไร
คิวถ้าน้องเป็นอะไรพี่ต้องดูแลน้องนะ
ได้ครับน้อง
แต่ถ้าอยากรักได้ไหม
รักน้องอะไรตลกตลกแล้วไง ไปละถึงแล้วเย่ไงพี่ดูแลน้องจนสุดทางเลยนะเนี่ย
ห่วยห่วย
<laughs> กลัวไหม
กลัว
ไปลงต่อเสร็จแล้ว
เอา อะไรอ่ะ
มาแกล้งเฉยๆไม่เป็นไรหรอก ก็รู้ว่ากลัวไงก็เลยแกล้ง
ใช่เรื่องไหมมันใช่เรื่องตลกไหม
เออไปไปไป
เธอหัดแคร์เขาบ้างดิแล้วดูให้น้องถือ
เห็นถือเยอะตรงไหนเลยแค่นี้เอง
เอาถือให้น้อง
โอ้โหน้อง
ถือให้น้องเลยนะ
ครับถือให้แล้วครับเอาแล้วไปไหนอ่ะเอาน้องไปไหนอ่ะ ไปไหน
ที่รักมา
อะไรที่รักอะไรเราเป็นพี่น้องกันก็ลงไปก่อนสิ
พี่กลัว
ลงไปก่อน
คิว
เออไปลงไป
กลัวอย่ามาเล่นกับความสูงกับเขา
เออเดินเดินเดิน
ได้
เดินเลย ค่อยเดินเออ เออจับดีๆนะ ไปซะแล้ว <laughs> กลัวอะไร <laughs> เจอคนรู้จักว่ะ บ๊ายบาย อะไรกลัวอะไรเมื่อกี้
กลัวบันไดมันสูงเมื่อกี้เจอ FC อีกแล้วนะ
เหรอไปซื้อตลาดกันดีกว่า
ซื้อตลาด
เออซื้อตลาดคนนี้เขารวย
เธอจะซื้อตลาดอะไร
ตลาดนี่แหละ ตลาดรังสิต
ห่วย อย่ามาทำแบบนี้นะ
นะเดี๋ยวผมอ่ะจะจีบน้องสาวนะเว้ยว่ามันจะเขินไหมเดี๋ยวเราจะจีบดูนะว่าจะติด เดี๋ยวเราจะจีบน้องสาวกันนะครับคลิปนี้ดูซิว่าผมจะจีบติดไหมโอ้โหน้องสาวจิ๊บจิ๊บบอกเลยผมว่าจีบมาเยอะ <laughs> ไปลุย เนี่ยนะพี่ชายที่ดีก็คือให้น้องสาว ซื้อของ เอาน้องเหนื่อยแล้วเหรอ
อะไร
เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่เหนื่อย
ฮะไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่
อ๋อเห็นเธอเห็นนี่ปะเสื้อจะมีสองข้างเลย
ทำไม
แล้วเมื่อไหร่หัวใจน้องอ่ะจะมีสองเราอ่ะ
พี่ เราเป็นพี่น้องกันนะพี่จีบหนูไม่ได้
อ๋อ เอาก็พี่อยากจีบน้องอ่ะเผื่อติด
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราเป็นพี่น้องกัน
เอาเหรอ
เธอจะทำแบบนี้มันไม่ได้นะ
จีบให้เป็นแทบตายสุดท้ายให้เป็นพี่น้องแย่จังเลย
เทียว
อะไร
เราเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะ
โอเคครับผมโสดนะครับผมโสดผมโสด
เราก็โสดค่ะเราก็โสดจีบได้นะคะจีบได้
ผมโสดครับ ผมโสดก็ทืบหน้าเลยทืบหน้า
เอ้ยห้ามทำร้ายน้องนะรู้ป่ะ
เอาไปซื้อของ ไม่ผมไม่ทำร้ายน้องหรอก เนี่ยนะเป็นพี่ที่ดีนะครับก็ให้น้องถือของ ใช่ไหม
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตลาดรังสิตนะคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ตลาดเซียรังสิตเนาะ
เออใช่
เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ กระเป๋าตังค์มาเลยอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองน้องตลาดนี้เป็นของพี่เอง
จริงเหรอ
ใช่น้องไปหยิบเลย
หยิบได้เลย
ใช่หยิบได้เลยมันต้องไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะน้อง
แล้วเขาก็พร้อมลุมหัวเอิญ
ใช่ เอาอะไร
นี่ คาโบนาร่า เธอกินอันไหน พี่กินอันไหนคะ
อ๋อเอาอะไรพี่เอาคาโบนา
พี่เอาหนึ่งอันค่ะ วันนี้ซื้อกล้องวงจรไป 2,000 กล้องติดรถอีก 2,000
โห
แล้วก็ซื้อ วันนี้หมดไป 6,000 บาท
เหรอเยอะจัง
6,000 แล้วทุกคนบอกแล้วว่าอย่าพาน้องออกมาจากบ้านเลยพี่
น้องจะเหมาหมดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่ พาน้องออกมาจากบ้านนะ เกลี้ยง
ใช่
ตลอดนี่อันนี้เขาอ่านว่าอะไร
ใช่ อะไร
ต๊อบ
ต๊อบแต๊บ
ต๊อบแต๊บ
ต๊อบแต๊บเนยกรอบ
ต๊อบแต๊บเนยกรอบนะคะทุกคน
ใช่ สั่งอยู่
เดี๋ยวเราจะมากินต๊อบแต๊บเนยกรอบนะคะ
โอเค
มันเป็นต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บเวลากินแล้วมันจะต๊อบแต๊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 บ
โคตรแซ่บ มั่วไปเรื่อยแล้วนี่น้องจะเหมาตลาดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะน้องอยากเติมความหวานค่ะเพราะว่าตอนนี้เราแบบว่าโสดนะเนาะเป็นคนโสดก็เลยอยากจะมีคู่รักหวานๆก็เหมือนกับกล้วยปิ้งนี่แหละค่ะเมื่อก่อนก็มันจืดใช่ไหมตอนนี้มันจืดพอเติมน้ำหวานเข้าไปนั่นแหละค่ะหวานจึงหึง
อ๋อ อ๋อโสด กล้วยมันบ้านไหนจืดแล้วกล้วยหวานไม่ใช่เหรอ
กล้วยปิ้ง <laughs> คือกล้วยมันฝาดก่อนไง
กล้วยมันหวานไม่ใช่เหรอ อ๋อ
กล้วยก็จะฝาดก่อนแล้วทีนี้พอเติมน้ำหวานปุ๊บโอ้ my god หวานเลยก็เหมือนกับคู่รักก็เหมือนกับเราสองคนที่เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆที่ไม่ทิ้งกันไปไหนเลย
โอ้ยไปเรื่อยแล้วนี่ดูของเยอะมากน้องเหมาตลาดแล้ว
นี่ค่ะ พี่แหละเหมาตลาด
ไอ้พี่ใช่ใช่อันนี้พี่ตลาดพี่ไงน้องก็เลยแบบหยิบมาเลยเนี่ยน้องรู้ปะตลาดเนี้ยมีแต่คนสวยแบบโอ้โหขาวสวยหมวยเอิ๋มหมดเลยนะ
เขาสวยมาอืม
ใช่แต่พี่ไม่เคยสนใจเขาเลยเว้ย
ทำไมอะ
เพราะว่าพี่อะสนใจแค่น้องเพราะว่าหัวใจพี่อยู่แค่น้องไง เขินเขินเขินน้องเขินนะเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเขินอ่ะโอ้โหตบแรงด้วยนะ น้องมือหนักนะเนี่ย
ไปกลับบ้านได้แล้วดึกแล้ว
ไปน้องไป <sighs> ดูของดิ เห็นปะ ของปะดูดิ ยกจนนิ้วแดงอ่ะ ผมจะทำยังไงดีว่าผมถึงจะจีบน้องผมติดเนี่ย น้องจีบยากเหลือเกินเล่นตัวน้องเล่นตัวด้วยนะ น้องคนนี้ขี้โม้ขี้โม้ อ่ะเก็บของเก็บของ
โอ้ของเต็มรถเลยจริงๆ
อันนี้ด้วย เออเก็บของเลย
ซื้อหลายอย่างมากทั้งกล้อง
ใช่เออเก็บนะ
วงจร อะไรเต็มไปหมด
โอเคทุกคน ขับรถหนีไปดีกว่า ขับรถหนีดีกว่า ขับรถก่อนรถก่อน อยู่มาแล้วมาทุกคน เปิดประตูไม่ได้ได้เลย เปิดประตูไม่ได้ มีอะไรเปล่าน้อง มีอะไรน้อง อะไร
เปิดประตู
ประตูอะไรพี่จะไปแล้วบ๊ายบาย
พี่อยากแกล้ง
พี่อะไรน้องน้องน้องเป็นใครอ่ะอะไรปิดประตูมัดมือนะ มัดมือนะ มัดมือนะ อะไร
อย่าแกล้งเปิดประตู
ไปแล้วนะ
ยูอย่าเล่นแบบนี้กับหนู
พี่ไปแล้วบ๊ายบาย
ยูอย่าเล่นอย่างนี้กับหนู
ไปแล้วนะ พี่ขับรถไปแล้วนะครับบ๊ายบาย <laughs> อ้าวอะไรอ่ะน้องมีอะไร มีอะไรน้องบ๊ายบาย ไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้วอยู่ข้างหลังรถอ่ะ <laughs> ไปแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เข้ามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เป็นไร เอาเรื่องปลดล็อกปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อน เอาขึ้นมา <laughs>
อย่าเล่นแบบนี้
เออเล่นไปเล่นไปเล่น
โอ้ย
งงแงงงแง
อย่ามาเล่นแบบนี้ดีที่รั
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ก อย่ามาทำแบบนี้ก็ไม่รักแล้วนะ เว้ย
เออไม่เล่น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 
มันไม่มีรถแล้วเธอจะมาเล่นกับเขาแบบนี้ไม่ได้
โอเค โอ้ขอโท
แล้วบอกว่าจะดูแลเขาดูแลเขา
ษ ดูแลสิมันจะไม่ดูแล
ไม่ที่รักมันไม่มีรถแล้วดูอย่ามาแกล้งเขาแบบนี้
<laughs> เด็กน้อยงอแงเฉยเลย
มันใช่เรื่องตลกไหมล่ะคิว
โอ้
เล่นให้มันเล่นโมดีดิไม่ใช่เล่นอะไรแบบนี้
ขอโทษ